P I G J B B J บ B B พระเก่าพระใหม่พระกระแสแบบไหนถูกใจไม่แค่
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มาพบกับวัตถุมงคลของพระอาจารย์ประสูติอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เขาใช้ชื่อรุ่นว่า พญาพังพกาฬเสือนอนกินนะครับนี่นะเขาก็จะมาในกล่องที่เป็นสีส้มๆแสดๆแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ขอบสีทองแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะสกรีน เป็นชื่อรุ่นนะครับ เป็นยันเถาะแล้วก็เป็นชื่อพระอาจารย์นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้จะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ตอนนี้กระแสดังมากๆปังมากๆเลยพี่นะมาในองค์แรกนะครับ กล่องนี้เราจะได้เป็น 1 2 3โอ้โหนะครับ ในองค์นี้จะได้เป็นงานตลับนะครับนี่นะ ซึ่งราคางานตลับคือแรงมากแพงมากนะครับ เขาก็จะมาพร้อมกับเดี๋ยวนะเขามีใบรายการบอกด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะ ถ้าเกิดใคร ไปลุ้นมานะครับ เขาบอกว่าเป็นรายการที่ 7 เนื้อดินเผานะครับ เนื้อดินเผาหลังเรียบ จานมือพระอาจารย์ประสูตินะครับ อุดมวลสารฝังตะกรุดทองแล้วก็เลี่ยมตลับฝังเพชรอิตาลีนะครับนี่นะ แล้วก็มีวงเล็บบอกว่าลุ้นฝังตะกรุดเงินหรือว่าตะกรุดทองนะครับ แต่ว่าองค์นี้ของปริได้มาจะเป็นงานตะกรุดทองเนาะ ตะกรุดทองจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสังเกตนะ นี่ FC ท่านไหนนะครับ ไปลุ้นรายการนี้มาหรือว่ารุ่นนี้มา สังเกตดูนะครับ นี่นะตะกรุดทองนะครับ ตรงนี้นะ นี่แต่ว่าเนี่ย องค์นี้เขาเลี่ยมมาอาจจะมองไม่ชัดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพังพกาฬนะครับ ด้านล่างจะเป็นเสือนอนกินนะครับนี่นะ อาจจะเป็นทรงแปดเหลี่ยมสมเด็จนะครับ นี่พังพกาฬนะครับ รายละเอียดอาจจะเห็นไม่ชัดนะพี่นะ เพราะว่าเราส่องผ่าน กรอบนะครับ นี่นะ โอ้โหนะครับ รายการนี้นะครับปริศได้มาจะได้เป็นรอยหมึกจานนะครับ จะมี3สีเหลืองขาวชมพูหรือว่าสีแดงนะครับ นี่นะ แต่ละรายการนี้ก็แตกต่างกันไปนะครับปริศเคยเห็นเป็น ผิวสีทองเนาะเนื้อสีทอง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ส่วนป้ายนะครับจะเป็นคำว่า นำฤกษ์นะครับนำฤกษ์ พิเศษนะครับตอกหัวเสือแล้วก็396นะครับ397นะครับสำหรับ องค์นี้นะครับนี่นะสวยมากนะพี่นะเนื้อดินเผานะครับ ซึ่งดินเผาเนี่ยเป็นดินเผาได้มวลสารมาจากพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะพี่นะ แล้วก็ได้มวลสารที่เป็น พระดินเผารุ่นเสือนอนกินของพระอาจารย์ต้อมมาด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ถ้าเกิดปริศมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูเนาะ แต่ว่าตอนนี้หาก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่สวยมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้อดินเผาเนื้อดำนะครับ ดินดำนะ ต่อมานะครับ องค์ที่2นะครับมา องค์นี้จะได้โอ้โหได้ตลับเหมือนกันนะครับสำหรับองค์นี้ ปริได้ตลับมาเป็นเนื้อดินเผาเหมือนกันเนาะนี่เนื้อดำนะครับ ตลับ เลี่ยมกรอบอิตาลีเช่นกันนะครับสำหรับรายการนี้เนาะ เขาบอกว่าเป็นรายการที่7นะครับ รายการเดียวกันนะพี่รายการที่7เห็นไหม นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ1 2 3โอ้โหนะครับรายการนี้ด้านหลังเขาจะเป็นหมึกสีทองนะครับเห็นไหม นะครับ นี่หมึกสีทองนะครับเนื้อดินเผานะครับ สวยมากนะพี่นะ แล้วก็ หมายเลขจะได้เป็นนำฤกษ์พิเศษนะครับหมายเลข5นะครับอันนี้หมายเลขหลักเดียวนะพี่หมายเลข5ตลับเลี่ยมทองอิตาลีเหมือนกันนะครับนี่นะ ความแตกต่างของกรอบนะครับ นี่ รายการตลับนะครับแรงมากนะพี่นะ ต่อมานะครับองค์นี้1 2 3โอ้โหนะครับปริได้มาจะเป็นรายการเนื้อดินเผานะพี่นะ ส่วนรายการเขาบอกว่า ไปไหนอ๋ออยู่นี่นะครับ รายการนี้ก็คือ เนื้อดินเผาหลังเรียบนะครับเจิมแป้งเคี่ยวน้ำมันเสือ สูตรพิเศษรุ่นแรกนะครับลุ้นฝังตะกรุดเงินตะกรุดทอง นี่นะ เนื้อดินเผาเช่นกันนะครับนี่ก็ไปเก็บเนื้อดินเผามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดจากรายการนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าไม่ได้ส่องผ่านกรอบนะครับนี่นะด้านบนนะครับจะเป็นพังพการนะครับพี่ เห็นไหมครับ นี่รายละเอียดคมชัดมากนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอักขระยันต์ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพญานาคนะครับนี่ เขาสั้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นเสือนอนกินนะครับเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของพระอาจารย์ประสูตินะครับซึ่งปริศเคยบอกไว้นะครับว่าเดือนนี้ของพระอาจารย์ประสูติออกค่อนข้างหลายรุ่นนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าเก็บมากนะพี่นะ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ1 2 3โอ้โหนะครับด้านหลังก็จะเป็น เจิมนะครับนี่นะ เจิมแป้งนะครับ จะมีรอยเจิมแบบนี้นะครับ นี่ เนื้อดินดำนะครับ เนื้อดินดำนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีความเป็นมันๆเนาะเหมือนโดนเคลือบมาเนาะปริศก็ไม่มั่นใจนะครับว่าอันนี้ดำจากการเคลือบสแลกหรือว่าเป็นดำจากเนื้อดินเผานะครับ แต่ว่าขอบด้านข้างนะครับเขาก็จะออกเป็น ผิวด้านๆเนาะ แสดงว่าน่าจะเป็นดำจาก การเผาไหม้นะครับนี่นะ นี่นะครับดำจากการเผาไหม้ด้านบนจะได้เป็นตะกรุดทองนะครับรายการนี้นะ เป็นฝังตะกรุดทอง ส่วนด้านหลังที่เราเห็นเป็นสีดำๆนะครับอาจจะมีการเคลือบนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นเคลือบเพิ่มความมันเงานะครับ ส่วนหมายเลขจะได้578นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ นำฤกษ์พิเศษเช่นกันนะครับ ส่วนมากดินเผาปริศเห็นจะเป็นรายการนำฤกษ์นะ นะครับ นี่ขอบด้านข้างจะเป็นดินดำนะครับนี่นะ เป็นดินดำธรรมชาตินะครับดำจากการเผา ประมาณนี้เนาะ องค์ที่4องค์สุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้1 2 3โอ้โห เป็นรายการสุดจึ้งสุดพิเศษนะครับ รายการนี้เขาบอกว่า เป็น รายการที่32นะครับเนื้อผงเสือเรียกทรัพย์หุ้มปิดทองคำเปลวแท้นะครับ ป้ายทองนะครับป้ายรวยทอง นี่อันนี้คือหุ้มทองคำแท้นะครับนี่นะเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่กระแสตอนนี้เป็นปีแห่งหุ้มทองนะครับนี่นะ ไม่ว่าของจะเป็นพระอาจารย์ไหนเกจิไหนรุ่นไหนนะครับถ้าเป็นพระผงหรือพระดินเผาหุ้มทองรับรองนะครับราคาคือเดินแรงมากนะครับนี่นะ เป็นการหุ้มทองที่ เก็บรายละเอียดของพังพการได้ดีมากนะพี่ดูนะครับ เห็นไหมครับ อักขระยันต์นะครับคมชัดนะครับพี่ คมเหมือนไม่ได้หุ้มทองจริงๆเลยนะพี่นะ <laughs> แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นหุ้มทองนะครับแต่ว่าเก็บรายละเอียดได้ขนาดนี้คือสวยมากนะครับ ชัดมากจึ้งมากนะพี่ดูนะ เก็บรายละเอียดเสือได้คมชัดนะครับ ขนาดรายละเอียดเสือนี่ก็คือชัดเนาะแต่ว่าสิ่งที่ชัดมากจึ้งมากก็คือองค์ พังพกาฬนะครับคือรายละเอียดเขาค่อนข้างเยอะนะพี่แต่ว่าการหุ้มทองหรือว่าปัดทองนะครับ ทำได้ดีมากนะครับ นี่นะ ก็เป็นทองคำเปลวเนาะอันนี้ก็คือต้องใช้ฝีมือจริงๆนะพี่นะในการเอาแผ่นทองคำเปลวมาแล้วก็ค่อยๆปัด เพื่อให้ผิวของทองคำเปลวกับผิวของ พระนะครับเข้ากันได้ดีนะครับนี่นะ สวยๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับปิดครบทุกจุดนะครับ นี่ รายละเอียดของงานนะครับสวยมากนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับวัดในเตานะครับตามมาด้วยยันเหาะนะครับนี่นะ นี่ปัดทองปิดทองได้สวยจริงนะครับนี่นะ คมยันร่องนะครับนี่ ลายเซ็นของพระอาจารย์นะครับยังคมเลยนะพี่ สวยจริงนะ แล้วก็ได้หมายเลข26นะครับหมายเลข26นะ ส่วนด้านหน้านะครับเขาบอกว่าเป็น พิเศษนะครับพิเศษ ต่อหัวเสือแล้วก็ต่อโค้ด26นะครับ นี่สวยจริงนะพี่รายการนี้นะ ดุจทองคำเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็คือทองคำเปลวแท้นะครับ เป็นทองคำเปลวเนาะ แล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดสวยมากจึ้งมากนะครับ นี่นะ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ พังพระกาฬเสือนอนกินนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของพระอาจารย์ประสูติปิยธัมโมวัดในเตานะครับ ตำนานเสือเฒ่าวัดเขาอ้อนะครับพี่นี่นะ ซึ่งพระอาจารย์นะครับ คือแบบท่านแบบเข้มขลังจริงๆนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการแช่ว่านนะครับ แล้วก็การถอนของนะครับ อะไรต่างๆเนาะ แล้วก็มีตำนานหลายๆเรื่องเนาะ แล้วก็อย่างรายการผีของ พี่แจ็คนะครับ ก็มีหลายหลายเรื่องที่พูดถึงวัดเขาอ้อนะครับ นี่นะ นี่ สวยมากสวยจริงนะพี่นะ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้าปริศจะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับอ๋ออย่าลืมนะครับ ใครสนใจรายการไหนนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์นะครับ แอดได้ทั้ง QR Code แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ที่ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ นี่อย่าลืมนะพี่นะ สวัสดีครับ
ปริปริเจเย ปริปริปิดพระเก่าพระใหม่พระกระแสแบบไหนถูกใจไม่แค่เข้ามาเก็บเข้ามาดูเข้ามาสะสมด้วยกัน